สวัสดีค่ะ วันนี้ชิชากับวากากำลังเดินไปโรงพยาบาลค่ะ วันนี้เราจะได้รู้เพศลูกกันแล้วค่ะ
อย่าไม่ดื้อนะ
ตื่นเต้นมากเลยอะ วันนี้น่าจะตรวจ รู้เพศลูกแล้วแหละวันเนี้ย ไทชิอยากเข้ากล้องเหรอลูก ไทชิอะ ไทชิอยู่นี่ อยู่นี่ลูก ทางนี้ครับ ทางนี้ <laughs> มองหากล้องไม่เจอ โอเค เดี๋ยวเดินต่อกันใกล้ถึงโรงพยาบาลแล้วค่ะ เช่นเคยนะคะ มาถึงก็ เก็บปัสสาวะ ก่อนเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็เอามาส่งคืนที่ ช่องนี้ค่ะ ตอนนี้เราก็ตรวจวัดความดันชั่งน้ำหนักที่ห้องนี้เรียบร้อยแล้ว ก็ ปล่อยไทชิเดินเล่น เพราะว่าเราลืมสมุดคู่มือแม่และเด็กค่ะ วากะกำลังกลับไปเอา แล้วพยาบาลเขาต้อง คุยรายละเอียด ซักประวัติเบื้องต้นก่อน ชิชาไม่เข้าใจ ต้องรอวากะมาคุย ก็เลยต้องนั่งรอก่อน เลยต้องปล่อยไทชิเดินรีแลกซ์วันนี้เขาไม่มี บริการให้ ขึ้นไปดูแลที่ชั้น2แล้ววันนี้ให้ มากับพ่อแม่ได้ค่ะ ปกติโดนแยก วันนี้เขาอนุญาตให้อยู่กับพ่อแม่ได้ ตอนนี้เขาก็สนุกเขาละเดินไปเดินมา ทำอะไรลูก ตอนนี้กำลังตรวจนะคะ พอดีวันนี้ไทชิเข้ามาด้วย ป๊าป๊าเลยช่วยถ่ายไม่ได้ ไทชิตกใจกลัว ไทชิงง มามานอนทำไม ไทชิกลัว มามาเช็คน้องลูก อุ้ยไทชิดูหน้าน้องดิป๊าป๊าเข้าไว้
ほらほらほら。
そうですね。
ผู้ชาย
男ですね。
โอโตโอโตโคโนโกะ
できたね。
ว้ายได้ผู้ชายด้วย ว่าแล้วเห็น ปิกาจูจริงๆด้วย ว้ายได้ผู้ชายนะคะ ว้ายผิดหวัง ต้องปั๊มน้องกันอีกแล้ว หวังว่าจะได้ผู้หญิงได้ผู้ชาย รอบนี้คำทำนายไม่แม่นน่ะ ตั้งชื่อกันใหม่แล้วคราวนี้ ตั้งชื่อรอเป็นผู้หญิงไว้ได้ผู้ชายต้องไปคิดชื่อกันใหม่ หัวใจเต้นตุ๊บตุ๊บ กลัวอะไรลูก อาชิกลัวอะไรก็ไม่รู้ ป๊าป๊าต้องเปิดการ์ตูนให้ดู ฟังเสียงหัวใจเต้น
はい、じゃあ見ていきますね。
อ๋ออาริกาโต
じゃあおでこ、目玉、目玉で顎がこ
ตานะคะ
うます。手が顔の前に来てますね。
มือ
こちらとこちらと両手ね、顔の前に来ています。目は閉じてますね。まぶたでね、今お手手動いてます。そうすると目玉が見えますね。この子のと。
แขน ขยับแขนใหญ่เลย ขยับแขนยังไง
これ足の間にチンチンがあります。
เห็นหำชัดเลย
もうそこでね。はい、じゃあ終わりになります。よく拭いてもらって。
ค่ะ คลิปนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วยังไงจะมาย้อนคลิปที่ไปวัดนากายามะ แล้วก็พิธีพันท้องให้ทีหลังนะคะ เป็นธรรมเนียมของคนญี่ปุ่นนะคะ ยังไงฝากรอติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ลาไปก่อน มาตะเนะ